สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำแกงบวดเผือกหรือเผือกแกงบวดกันนะคะสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือเรานำเผือกมาต้มก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ นำกะทิเนี่ยค่ะลงไปต้มนะคะ ลงไปใส่กะทิลงไป1กล่องนะคะ แล้วก็ของน้ำเนี่ยก็จะใส่ผงกะทิไปด้วยนะคะ แล้วก็ เติมน้ำนะคะ ก็ปริมาณที่เราต้องการ แล้วเติมน้ำตาลปี๊บหรืออะไรนะคะที่เราชอบนะคะ ลงไปนะคะ ความหวานแล้วแต่เรา แล้วก็น้ำเผือกที่ต้มแล้วอะค่ะ ลงไปต้มอีกครั้งนะคะ เพื่อให้กะทินะคะกับเผือกเนี่ยมันละมุนเข้ากันนะคะ แล้วก็ต้มไว้สักพักค่ะ แล้วก็เราก็ตักกินได้เลยค่ะ นี่เป็นไงคะ ขึ้นมาแล้วน่าทานใช่ไหมล่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ถ้าคุณมีเผือกอยู่ในครัวของคุณนะคะ ก็ลองเอามาทำวิธีง่ายๆนะคะ ลองดูค่ะ